สวัสดีครับ สงสัยกันไหมครับว่าทำไมถึงทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วเป็นสีเขียว น้ำไม่แดงเหมือนของคนอื่น ทั้งๆที่ใช้ส่วนผสมและทำตามขั้นตอนต่างๆแล้ว ซึ่งคลิปนี้ผมจะมาบอกสาเหตุและสอนวิธีการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ถูกต้อง แต่ก่อนอื่นเราต้องมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกันก่อนครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เป็นกลุ่มจุลินทรีย์สังเคราะห์ที่มีประโยชน์สูงและส่งผลต่อการเจริญเติบโตของพืช รู้จักกันมานานแล้วในชื่อฮอร์โมนไข่ เนื่องจากส่วนประกอบหลักคือไข่สด ซึ่งเป็นโปรตีนจากธรรมชาติที่หาได้ง่าย จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดเล็ก พบได้ตามแหล่งน้ำธรรมชาติ และในดินทั่วๆไป ทำหน้าที่นำก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มาใช้ และมีความสามารถในการตรึงไนโตรเจน และจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงยังสามารถช่วยในการย่อยสลาย และเร่งปฏิกิริยาการเกิดปุ๋ย มีความสำคัญในระบบนิเวศ ซึ่งสัตว์ขนาดเล็กจำพวกปลา ปูกุ้ง และหอย นำมาใช้เป็นอาหารได้ นอกจากภาคเกษตรแล้ว ยังมีการนำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปใช้ในการบำบัดน้ำเสียจากครัวเรือน และการทำปศุสัตว์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ หลายๆ คนทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วเป็นสีเขียว น้ำไม่แดง เกิดจากอะไร จริงๆ แล้วหากเราได้ศึกษาดูจากข้อมูลการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจากสื่อต่างๆ จะมีวิธีการทำและส่วนประกอบที่แตกต่างกันบ้าง ทั้งนี้ผมขอบอกเลยครับว่าบางสื่อที่ท่านได้ดูเป็นตัวอย่างในการทำ เช่นทำแล้วน้ำจะแดงแน่นอน แดงภายใน สาม วันบ้าง เจ็ด วันบ้าง ที่จริงแล้วสื่อแบบนี้เป็นแค่การโฆษณาให้หลงเชื่อเท่านั้นเอง เราจึงสงสัยว่าทำไมน้ำของเราถึงไม่แดง โดยปกติการสังเคราะห์แสงต้องใช้เวลาในการสังเคราะห์ไม่ต่ำกว่า สิบ วัน น้ำถึงจะเริ่มแดง และใช้เวลาสังเคราะห์แสงไม่น้อยกว่า หนึ่ง เดือน น้ำถึงจะแดงเข้มและนำไปใช้ได้ และอยู่ที่ส่วนผสมในการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนั่นเอง หากจะให้แดงได้ภายใน สาม วัน เป็นไปไม่ได้แน่นอน ซึ่งคลิปนี้ผมก็จะมาสอนให้เพื่อนๆนำไปลองทำตามกันดูนะครับ รับรองว่าแดงเข้ม แดงไวแน่นอนโดยไม่ใช้หัวเชื้อ ซึ่งผมได้ทำการทดลองแล้ว และอยากนำมาแชร์ให้กับเพื่อนๆมาดูส่วนผสมและวิธีการทำกันเลยครับ ส่วนผสมมีดังนี้ ไข่ไก่จำนวนหนึ่งฟอง อาจจะใช้หลายฟองก็ได้หากเพื่อนๆอยากได้ปริมาณเยอะ ซึ่งผมใช้แค่ฟองเดียวเนื่องจากสาธิตให้ดูครับ ประโยชน์ของไข่ไก่จะมีโปรตีนสูงเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้น้ำหมักกลายเป็นสีแดงครับ น้ำตาลทรายแดงประโยชน์ความหวานของน้ำตาลทรายจะช่วยให้โปรตีนจากไข่ไก่เกิดการสังเคราะห์แสงได้ดีและเร็ว ทำให้น้ำเป็นสีแดงไวขึ้น นมเปรี้ยวประโยชน์ มีจุลินทรีย์ค่อนข้างสูง โปรตีนจากไข่เกิดปฏิกิริยากับเชื้อจุลินทรีย์ในนมเปรี้ยว ทำให้เกิดกระบวนการสังเคราะห์แสง เชื้อจุลินทรีย์ก็จะเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็ว ผงชูรส ซึ่งเป็นเกลือของกรดกลูตามิก อันเป็นกรดอะมิโนชนิดหนึ่งที่เป็นองค์ประกอบสำคัญของโปรตีนทั่วไป โดยจะจับอยู่กับกรดอะมิโนตัวอื่นๆ เกิดเป็นโครงสร้างของโปรตีน ซึ่งจะรวมตัวกันกับโปรตีนไข่ ทำให้ได้โปรตีนที่เข้มขึ้น น้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจะมีสีแดงเข้มยิ่งขึ้น น้ำปลาประโยชน์น้ำปลาผ่านการหมักกับเกลือทำให้มีรสเค็ม ช่วยในการนำคาร์บอนไดออกไซด์ไปใช้ในกระบวนการสังเคราะห์แสง แล้วเปลี่ยนเป็นไนโตรเจนตรึงเอาไว้ในตัวเอง และเปลี่ยนจุลินทรีย์กลุ่มให้โทษ หรือที่เราเรียกว่าแก๊สไข่เน่า ซึ่งเป็นตัวการที่ฆ่าเชื้อจุลินทรีย์ ให้กลายเป็นไนโตรเจนทำให้จุลินทรีย์สามารถขยาย และเจริญเติบโตสังเคราะห์แสงต่อไปได้ กะปิประโยชน์ ประกอบด้วยจุลินทรีย์ในธรรมชาติค่อนข้างสูง มีโปรตีน ช่วยให้เกิดกระบวนการสังเคราะห์แสงได้ดีและเร็วยิ่งขึ้น ขวดเปล่า จะต้องใช้ขวดใสชนิดใดก็ได้ที่หาได้ หรืออาจจะเป็นขวดแก้วก็ได้ที่สามารถมองทะลุผ่านขวดได้ แต่ห้ามใช้ขวดมืดทึบเช่น ขวดสีขาวแบบนี้ เนื่องจากแสงไม่สามารถทะลุเข้าไปสังเคราะห์แสงในขวดได้ เมื่อหาได้แล้วก็ให้ทำการเอาพลาสติก หรือฉลากปิดขวดออกให้หมดเพื่อให้สังเคราะห์แสงได้ดียิ่งขึ้น ขั้นตอนการทำหนึ่งตอกไข่ไก่ลงไปในถ้วย โดยไม่ต้องคนก่อน เราจะใส่ส่วนผสมให้ครบเรียบร้อยแล้วคนทีเดียวเลย ส่วนเปลือกไข่ไม่ต้องทิ้งนะครับ เนื่องจากเปลือกไข่มีแคลเซียมและวิตามินสูงสามารถนำไปใส่ให้กับพืชได้ ถ้าหากใช้ไข่ไก่หนึ่งฟอง ให้ใส่ส่วนผสมอย่างละหนึ่งช้อนโต๊ะ ถ้าหากไข่ไก่สองฟองก็ใช้สองช้อนโต๊ะตามจำนวนนะครับ เมื่อใส่ส่วนผสมเสร็จเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นคนให้เข้ากันนะครับ นำขวดใสที่เตรียมไว้เติมน้ำให้เรียบร้อย แนะนำให้ใช้น้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาติต่างๆ เช่น น้ำบ่อบาดาล น้ำฝนที่กักเก็บไว้ น้ำในบ่อปลา น้ำจากลำธารที่มีการตกตะกอนสะสมของอินทรียวัตถุ เนื่องจากแหล่งน้ำต่างๆจะมีเชื้อจุลินทรีย์มากน้อยแตกต่างกัน เช่นน้ำในบ่อเลี้ยงปลา และแหล่งน้ำในลำธารจะมีจุลินทรีย์ค่อนข้างสูง ทำให้การสังเคราะห์แสงดียิ่งขึ้น เชื้อเจริญเติบโตไว โดยเราไม่ต้องใส่น้ำให้เต็มขวดนะครับ เหลือไว้สักเล็กน้อย นำหัวเชื้อที่เตรียมไว้ใส่ลงไปได้เลยครับ โดยที่ขวดที่จุไม่เกิน ห้าร้อย มิลลิลิตร เราจะใส่แค่ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ส่วนขวดที่จุ ห้าร้อย มิลลิลิตร ขึ้นไปจะใส่ สอง ช้อนโต๊ะนะครับ เพราะถ้าเราใส่เยอะเกินจะทำให้เกิดเป็นแก๊สไข่เน่า เชื้อจุลินทรีย์ก็จะตาย น้ำเลยไม่แดงครับ เสร็จแล้วทำการปิดฝาให้สนิท เขย่าขวดให้เข้ากัน นำมาตากแดดไว้ประมาณ สิบ วัน น้ำจะเริ่มเปลี่ยนสี และจะเปลี่ยนเป็นสีแดงเข้ม นำไปใช้ได้เมื่อตากแดดไว้ประมาณ หนึ่ง เดือน ส่วนจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ทำไมถึงเป็นสีเขียวไม่เป็นสีแดง เป็นตะไคร่หรือเปล่า และใช้รดผักบำรุงดินได้ไหม หลากหลายคำถาม มีคำตอบดังนี้ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเป็นสีเขียวหรือสีแดงเป็นเพราะน้ำ หากใช้น้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาติจะได้ทั้งสีเขียวและสีแดง เนื่องจากเชื้อแบคทีเรียเหล่านี้อยู่ในธรรมชาติแล้วนั่นเอง เราเพียงแค่ขยายและเพิ่มจำนวนมันให้มีมากขึ้นเท่านั้นเอง เมื่อหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วเป็นสีเขียว คุณมาถูกทางแล้วครับ หากอยากให้มีสีแดงให้ตากแดดทิ้งไว้ต่อไปจนกว่าจะเปลี่ยนเป็นสีแดง ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับจำนวนแบคทีเรียที่มีการเติมไข่ หรือหัวเชื้อเพิ่มเข้าไปจะช่วยเร่งปฏิกิริยาให้สีชัดเจนยิ่งขึ้นครับ ไม่ว่าจะสีเขียวหรือสีแดงก็ใช้ได้ผลเหมือนกันครับ ถ้าน้ำไม่สกปรกหรือดินโคลนมากจนเกินไป ซึ่งจะเกิดเป็นเชื้อราและน้ำจะเน่าก็จะได้หัวเชื้อจุลินทรีย์ได้อย่างแน่นอนภายในหนึ่งเดือน เมื่อตากแดดจนจุลินทรีย์ในขวดเปลี่ยนเป็นสีแดงจัดแล้ว หากมีสีเขียวให้ตากแดดต่อไปจนกลายเป็นสีแดงก็สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้แล้วครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดติดตามช่อง เพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆนะครับ